แต่เพื่อนสิเฮ็ดเหรอ
ครับ ได้ดีจ้ะ
คิวยาวไหมป้า
เอาเนสค่ะ
หมดแล้วลูก
เนตเย็นจ้ะ
เดี๋ยวแม่ทำให้
หมดแล้วลูกของหนูนี่แหละเดี๋ยวโกโก้เพื่อน
วันนี้หนูเอาชานมเย็น
โอเค
แล้วก็น้ำแดงโซดาแก้วใหญ่ เอาชานมหวานมัน
โอเคเดี๋ยวเฮ็ดไป ได้
แดงโซดาใช่มะนาววะ
แดงโซดามะนาวไหมลูก
ไม่ค่ะ
ไม่ไม่
แบบเมื่อวานแต่เอาแก้วใหญ่
เอาแก้วใหญ่
โอเคได้ โกโก้
มีอะไรดีบ้างคะ
ของน้องเนตเย็น
เอาเน็ต
อ่าตัวเองได้แล้วจ้า
ของน้องไม่ใส่น้ำตาลใช่ไหมน้อง
ของน้องไม่หวานหวานน้อย
ไม่หวาน
หวานน้อย แดงโซดา
แดงโซดาแก้วใหญ่
แก้วใหญ่โอเค
กาแฟโบราณแล้วก็ชานมหวานมัน
น้องรอแป๊บนึง
โอ้มาก็บ่ค่อยได้รับ เอามือต้อมต้อมกับปากมันแข็งเขา อ่ะ
จ้าครับผม
เดี๋ยวแป๊บนึงอ้างแอก
จ้า
น้องแต่ทำไมเด็กๆหนูที่วันเดินหนีหมดเลยวันนี้
สงสัยเงินจะออกเยอะมั้งก็เลยเดินหนีกันหมดนะ
ไปกินของแพงเหรอลูก
ไม่อ๋อพี่หวานอย่าว่าอย่างงู้นอย่างนี้วันนี้กาแฟมวลชนมันหนึ่งแถมหนึ่ง
อ๋อเหรอ
อ๋อ
แล้วหลังจากวันนั้นเดี๋ยวเขาก็มากินนี่ต่อ
อ๋อหนึ่งแถมหนึ่ง
กาแฟมวลชนเขาจับคู่หนึ่งแถมหนึ่งกันอยู่
เจ้
วันนี้วันเดียว
อ๋อเออเอาเอาเอาแหม active เนี่ย ดานแดงโซดา อานม แก้วใหญ่
สามแก้ว
สามแก้ว
โบราณด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ คนหนึ่งกาแฟไม่ใส่น้ำตาลอะไม่มาเหรอ
ยังค่ะ
ชานมนี่หวานมัน ฝาสองอัน อ้าวแล้วของนางนะแก้วน้ำแดงไม่ได้ตัว
อ้าวนี่ เอาหลอดให้ลูกเลย
เสียบข้างโอ้เขายังไม่ได้กินนั่นน่ะ
เสียบแล้ว
เสียบไว้ข้างให้เขาเสียบเอง
อ้าวอันนี้ของหนูโบราณ เดี๋ยวน้ำแดงโซดานะลูกอันนี้อันหนึ่ง จ้า
แก้วใหญ่แดงโซดา
เท่าไหร่บ้าง
ยี่ห้า
ยี่ห้ากับยี่สิบสี่สิบห้า
มันมีขวดหนึ่งที่เพิ่งเปิด
นี่ไง แดงโซดาแก้วใหญ่ อ่า โอเคได้แล้ว
ตอนน้องห้าบาท
จ้าน้องพ่อครับผม สวัสดีครับ เพื่อนๆชาว ยูทูบ ทุกท่าน วันนี้หลังจาก ขับเย็นช่วงเช้า มาขายกาแฟ <laughs> เหมือนเดิม ค้ามาเรื่อยๆครับวันนี้วันศุกร์วันศุกร์สามสิบเอ็ด กรกฎาคมสองพันยี่สิบ สวัสดีครับ เพื่อนบ้านใกล้เรือนเคียง ที่รับชม ช่องอัมพรพินจิต และก็ที่อยู่ต่างประเทศ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่ติดตามรับชม กรุงเทพมหานครครับ คึมคึมโปร่งโปร่ง <laughs> ฝนไม่ตกฮะสองสามวันแล้ว ก็ไม่ร้อน กำลังดี กำลังดีครับอากาศกำลังดี ลูกค้ามาเรื่อยๆ แปดโมงครับตอนนี้แปดโมงโดยประมาณแปดโมงเท่าไหร่ แปดโมงสองนาที ไปครับ ไปตามกัน เดี๋ยวลูกค้ามา เดี๋ยวตามกันต่อครับ ในลูกค้าเริ่มบางแล้วครับ ขนมก็มีนะครับลูกค้าเริ่มบาง แม่ค้า <laughs> แม่ค้าชิวๆนะฮะเช้าก็
นี่แม่ค้าสบายสบาย
จัดตั้งแต่ตีห้าครับเออพี่วันเขา นี่จะเก้าโมงแล้วครับเขาก็เลยมีเวลาพัก เดินชิวๆให้แม่บ้าน <laughs> ด้านหลังร้านครับ อากาศเย็นครับมาสดชื่นนะ ข้างหลังร้านนะครับ เสื้อตัวเก่ง เสื้อตัวเก่ง อย่าลืมนะอย่าลืมนะครับอย่าลืมนะครับวันนี้ <laughs> ร้านกาแฟพี่วัน ปากซอยรามคำแหงร้อยสิบสองครับ ขนมก็มีนะครับ ขนมก็มี
ได้ยัง
แกเป็นฝากซื้อของ เลยไปเอาตังค์
เออ
แวะกันมาได้ครับเพื่อนๆชาว ยูทูบ ทุกท่านว่างๆแวะมากินกาแฟบ้านผมนะครับ
โอ้ยถ่ายคนนี้
เนี่ยลูกค้าประจำ
ค้าประจำ
ได้อะไรกินครับได้ยังเนี่ยตับกหุ่ง
อายเด้อลูก
เอ้ยอายอายตับกหุ่งจ้า
ตับหุ้งแซ่บ
ตับกหุ่งกับชาเขียว
จ้าชาเขียว
ขาประจำ
แซ่บ
แซ่บๆอ่า
จ้าแซ่บ
ผมก็ขายมาสั่น
ขาย
นี่แหละขนมครับ นี่นะครับขนม นี่ครับร้านพี่วัน ส่วนเพื่อนผมนะครับนู่นครับ เพื่อนผม
หลายสายอย่างนึกก็ยังไม่ได้กิน
ค้าก็ทยอยกันมา ไปดูพ่อค้าครับพ่อค้า พ่อค้าผลไม้หลับแล้ว อันนั้นพ่อค้าซาลาเปาครับ ทุกวันนะเพื่อนกันหลับแล้วฮะตื่นแล้วเห็นกล้องตื่น <laughs> รามคำแหงฝั่งขาเข้าครับ โล่งฮะวันนี้วันศุกร์ รถโล่งครับ สบายสบาย รถโล่งนะครับ รถไฟฟ้าก็มาอีกหน่อยก็มาแล้วนะครับ สถานีสัมมากรดูเพื่อนผม ลูกค้ามาพอดีเดี๋ยวไปตัดน้ำแข็งช่วยแม่บ้านก่อนครับเดี๋ยวไปตามต่อครับ <coughs> ช่างก็มีนะครับช่างก็มี ที่เวียนผมก็มีช่างนะครับมาลูกเพ่ ช่างใหญ่ช่างใหญ่ ช่างใหญ่เขานะ เปลี่ยนยงเปลี่ยนยางครับ ผ่าเครื่องซ่อมเครื่องครับได้หมดครับ ช่างประจำเวียนเอาอีกแล้วลุกอีกแล้วโอ้ย เพื่อนเพื่อนลุกอีกแล้ว
ตายเลยนี่
อ้าวอ้าว
ตายเลยนะไอเดินไหม
ตายแล้ว อย่าล้มนะครับอย่าล้ม
ลุกนี่
ลูกเป้
มานี่ ไม่ตายนี่หว่า
เล่นเป็นเหรอลูกเป้เล่นเป็น
ตายได้ไง
อ๋อเดินเดิน
นั่ง จังเลยลูกเป้
เนี่ย
อ่า
เดินเนี่ยตายแล้ว
เอาเนี่ยเอาอะไร
อะไรนะ
ให้คุณยังไง
อะไร
สิบเอ็ดโมงครับ <laughs> ผู้โดยสารหมด <laughs> เงียบกิ๊บ นิ่ง นิ่งนิ่งว่างว่าง พี่วันเร็วเขารออยู่อ่ะ ลุกลุกก่อนอ่ะ ทนายลุงก็รออยู่น่ะ <laughs> ทนายลุงรออยู่ อะไรเพื่อนเพื่อน สวัสดีครับลุงเว้ย <coughs> เพื่อนเพื่อน
โอ้
เพื่อนผมด้วย เงียบเหงา เงียบเหงาเงียบเหงา พี่เวียนเงียบเหงาครับ โอ้ย อย่าลืมกดติดตามนะครับผม เล่นโทรศัพท์
ใครชนะสองกระดานจบเลย
ลูกพี่ พี่งานเยอะ
ส่งเมืองนอกอีกแล้วเหรอ
ส่งเมืองนอกอีกแล้วครับผมประเทศ แฟนคลับต่างประเทศรออยู่ มีจักรยานด้วยครับ เติมลมครับเติมลม เติมลมให้เจ๊หน่อยเดี๋ยวจะรีบไปตัดผม
โอ้ขอบคุณค่ะที่ไลฟ์สด ไลฟ์สดร้านตัดผมอาจารย์วิเชียรนะ
ร้านตัดผมอาจารย์วิเชียรนะครับ
ใช่ใช่ไลฟ์สดไลฟ์สด
เมนซีเมนซีซอยเมนซี
เมนซีใช่เมนซีสี่ค่ะ
ปากซอยซีสี่
ใช่ใช่ไลฟ์สดไลฟ์สด
ตัดฟรีจ่ายเงินทีหลัง
ตัดฟรีจ่ายทีหลังครับ ทนายลุงทนายลุงไปบ่อย <laughs> จิปปิ้ง
ให้ประธาน
จิปปิ้งให้หยุดงานนะจิปปิ้ง
ตัดตัดฟรีจ่ายเงินทีหลังใช่ไหม
จิปปิ้ง นี่แหละครับเพื่อนๆ เงียบครับ นิ่งเลย ดูทีวีไปเรื่อยนะครับผม <laughs> ดูทีวีไปเรื่อย เงียบเลยครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชม ชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปหน้า
ในเรื่องอะไรอีกแล้วมันยังไม่ได้เดินเลยคุยที่ไหน
นะครับ เพื่อนๆ
เนี่ย
ชาว ยูทูบ ทุกท่าน ขอบคุณครับที่ติดตามรับชม ครับผม
เดิน
สวัสดีครับ
เล่นวันนี้เว้ยไม่เล่นพรุ่งนี้